สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมนะครับ เป็น เครื่องเสียง 4 ประตู มาฟังเสียงกันครับ
มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า คืนนี้ มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่นกบินแรมทางโบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง พบความรู้กรรมกับดวง ตามทางทวงหนทางสร้างฝัน อยู่ห้องเช่า กินข้าวริมทางทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย คือความจริงที่ท้าให้ถอย แต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไหว หวั่น ความฝันและคำสัญญา ก่อนหักใจ ลาบ้านเราวันนั้น ความหมายไม่เคยแปรผัน ยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน กรุ่นดอกราตรีลอยลงข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวด้วยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตา
โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ ก็ สามารถแคปหน้าจอตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ ราคาปกติ 50,000 บาทนะครับ จัดโปรเหลือเพียง 34,900 บาทเท่านั้น เป็นชุด 12 นิ้วหลังเบาะไตแอมนะครับ SQL SPL น้อยๆแต่ว่าเน้นๆนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เสียงที่ดี นะครับ ดีกว่าไปเลือกใช้สินค้าเกรดต่ำแล้วดอกเยอะๆนะครับ ก็ยังไม่ได้เสียงที่ดี นะครับ แถมอึดอัดด้วยครับ นั่งใช้รถโอ้โหดอกมากมายเลยนะครับ เสียงก็ยังไม่ได้เด่น เลย คันนี้ ซับคู่เดียว กลางคู่เดียว แหลมคู่เดียว ก็ได้เสียงที่เด่นชัดหวานโล่งนะครับ ดังมากๆแล้ว แถมรถก็ยังคงใช้งานได้ปกติ คงเดิมเลยนะครับ เบาะหลังก็ยังคงนั่งสบายสบายเหมือนเดิมนะครับ ใครใช้รถ4ประตู ต้องสำนักนี้เท่านั้นนะครับ Ks Sound Car Audio นะครับ ทั้งชลบุรีและกาญจนบุรี ใกล้ที่ไหนทำที่นั่น นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ